ค่ะ วันนี้เรามาให้ดูนี่นะคะ โลบิเวียกับอิชินอฟออกดอกกันแล้วจ้า ให้ชื่นใจกันแต่เช้าเลยเดี๋ยวสิ นี่ ขนาดดอกนะคะ ประมาณนี้ เช้านี้ออกชุดแรกก็คือสี่ดอก ดูนี่น้องๆติดตุ่มดอกเต็มเลย ก็จะออกกันอีกรอบหน้านะคะ วิธีการให้น้ำนะ ก็ประมาณ สามวันให้ครั้งหนึ่ง ส่วนการให้ปุ๋ยก็คืออาทิตย์ละครั้งนะคะ พาน้องๆออกออกแดดก็วันหนึ่ง ถ้าเป็นไปได้นี่ก็หกชั่วโมงถึงแปดชั่วโมงเนาะ นี่เห็นไหม ไอตัวนี้นี่ก็คือออกไปละเมื่อวาน น้องจะบานได้ครั้งหนึ่งก็หนึ่งวัน อันนี้นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้นี่ก็บานละชุดนี้ สามดอก นี่ตัวนี้เป็นสีชมพูอ่อนๆ สามดอกกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ แล้วก็มีตุ่มดอกกันอีกเยอะแยะมากมายเลย ตอนนี้เราก็รอดูกันนะคะ บางต้นตุ่มดอกก็มีปลิวหายไปบ้างเพราะอะไร ลมที่นี่แรงมากๆเลย แล้วเราไม่ได้ทำโรงเรือน แอบเสียดายเหมือนกัน ดูสิ เห็นแล้วก็ชื่นใจ เห็นแล้วก็ชื่นใจ ใครใครใครที่เป็นมือใหม่หรือว่า นิยมที่จะเลี้ยงกระบอง กระบองเพชรหรือแคคตัสนะคะ ถ้าคนที่ชอบเล่นสายดอก ก็ซื้อมาเล่นได้เลย อิชินอฟกับโลบิเวีย ส่วนต้นนี้นี่ออกไปแล้ว บานไปแล้ว <laughs> เสียดายไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายให้ดู คือดอกใหญ่เท่ามือเลยแหละ เล็กกว่ามือนิดนึง สีขาว อันนี้ยังไม่ได้อายุดอกมัน คือยังเล็กอยู่ ซื้อมาแบบยังเล็กๆอยู่ อันนี้เป็น อ่า ดีบูเทีย เคยออกดอกไปละ เดี๋ยวถ้ามีดอกออกมาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชื่นใจจังเลย วันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ แล้วก็ให้ดูภาพสวยๆกันอีกทีหนึ่ง ไว้คราวหน้าจะถ่ายคลิปมาลงให้ดูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ